สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะว่าที่เป็นอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าดาบ้านทุ่งค่ะสิพาเฮ็ดกับข้าวไปวัดเนาะค่ะเนาะเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ ค่ะเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เขาไปวัดวันพระจ้ะพี่น้อง ไปทำบุญตักบาตรกับป้าดาเด้อทุกคน พี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเฮานี่แหละค่ะ ป้าดาสิแกงไปวัดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันพระ หน่อไม้ หน่อไม้ส้มค่ะ ไปเบิ่งตอนเสร็จแล้วนะคะพี่น้องป้าดา เอาไปวัดที่บ่ทันวัดนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องสุกแล้วนะคะเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ป้าดาที่ไปวัดนะคะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักใส่ต้นหอมนะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจะไปวัดแล้วค่ะพี่น้อง มาเลยจ้าพี่น้อง ไปวัดน้ำป้าดาได้ค่ะเด้อทำบุญตักบาตร เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เตรียมน้ำไว้หยาด ข้าวเหนียวห่อนๆเขาไหม้เฮานะคะพี่น้องไป ไปวัดน้ำป้าดาค่ะ จะไม่ดับสิ้นสุดลงง่ายหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน พระนิพพานภาวนาว่าพุทโธ พุทโธสัพพัญญูตญาโน ธัมโมโลกุตตโลวโล สังโฆ มาคาภรัตโตจา อินเจตังรัตนัตยัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัตตวา อันตรายาจนัสสันตุ สัพพะโสทีภาวันตุโน สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ